หวัดนะครับการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนต้นเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อไวรัสเกือบทั้งนั้นเลยนะครับ โควิดก็ใช่ไข้หวัดใหญ่ก็ใช่เป็นการเชื้อไวรัสทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็มักจะมีการอักเสบของเยื่อบุทำให้มีการแบคทีเรียตามมาซ้ำเติมให้เกิดการเจ็บคอไม่หายหลังจากที่เกิน5วันไปแล้วถึง7วันไปแล้วนะครับ คราวนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไวรัสแบคทีเรียเนี่ย มันเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ มันเกิดขึ้นเองไม่ได้ คุณจะติดเชื้อหวัดได้ต้องได้รับเชื้อจากคนอื่นเผื่อแผ่มาให้คุณนะครับ อยู่ดีคุณจะเป็นหวัดแบบเป็นหวัดเป็นโควิดเป็นไข้หวัดใหญ่ไม่ได้นะครับ การไอจามจะเป็นการแพร่เชื้อของไข้หวัดที่สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่คนที่ติดก็คือไม่ใส่หน้ากากช่วงที่ไม่ใส่หน้ากากบ่อยสุดคือการกินข้าวและตอนนอนถ้าคนในบ้านเป็นก็จะติดได้ง่าย ไวรัสรูปร่างแปลกๆนะครับเหมือนมนุษย์ต่างดาวนี่ มีทั้ง เหมือนในการ์ตูนส่วนแบคทีเรียนะครับตัวนี้รู้จักดีแล้วใช่ไหมครับรู้จักไหมครับ โควิดนะครับที่เพิ่งผ่านพ้นไปยังไม่ผ่านดีนะครับแต่ก็ตอนนี้ความรุนแรงของมันลดลงมากแล้วนะครับ ส่วนแบคทีเรียก็มีเป็นรูปกลมๆเราเรียก รูปเป็นรูปแท่งหรือเป็นรูปเกลียวนะครับ อันนี้มันจะเป็นการติดเชื้อซ้ำเติมมากกว่านะครับ คราวนี้ เมื่อพูดเมื่อกี้ว่าเกิดจากไวรัสแบคทีเรีย ฉัน โอ้ยวันนี้ไม่สบายโดนฝนและเป็นหวัดไม่ใช่ โดนอากาศร้อนเป็นแล้วเข้าไปที่แอร์เย็นๆเป็นหวัดไม่ใช่เหมือนกันนะครับ การโดนอากาศ มันจะเป็นหวัดไม่ได้คุณต้องรับเชื้อก่อนที่จะเป็นหวัดได้ ฉะนั้นการที่มีการเปลี่ยนแปลงพักผ่อนน้อยแล้วเป็น ไม่ใช่ให้เกิดสาเหตุหวัดแต่เป็นพื้นฐานเมื่อร่างกายคุณอ่อนแอลงรับเชื้อหวัดน้อยๆจากคนไอไกลๆก็ติดเชื้อแล้วเป็นหวัดได้ งั้นจะจำไว้นะครับว่าที่คุณนอนไม่หลับพักผ่อนไม่พอเป็นหวัดไม่ใช่นะครับ ต้องมีการติดเชื้อเพราะไวรัสแบคทีเรียเป็นสิ่งมีชีวิตเกิดเองไม่ได้นะครับ โอเคคราวนี้ตอนที่เป็นโควิดนี้จำได้ไหมครับว่า มีกระบวนการป้องกันยังไงบ้าง คราวนี้เรื่องการสัมผัสเนี่ยขอบอกกันเลยว่าเป็นไปไม่ได้สำหรับโรคไข้หวัดนะครับ เฉพาะหวัดเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเชื้อไวรัสเนี่ยมันต้องอยู่บนเสมหะหรืออยู่ที่อื่นถ้ามันแห้งปุ๊บมันตายเลย ฉะนั้นคุณต้องมือที่เปื้อนเชื้อไวรัสนะครับ แบบเขาไอใหม่ๆแล้วคุณไปจับแล้วก็เอาเชื้อเนี่ยเอาไปติดเข้าไปในจมูกหลังปีกจมูกเข้าไปในหลังเกินปีกจมูกเข้าไปถึงเยื่อบุ ทางเดินหายใจถึงจะติดเข้าไปได้นะครับถ้าเข้าไปในปากเนี่ยเจอน้ำลายเจอเชื้อโรคในปากเนี่ย ตายหมด ถ้าอยากรู้ว่าเชื้อโรคในปากมีเยอะขนาดไหนคุณไม่แปรงฟันตอนเช้าสักวันนะครับ แล้วลองหายใจดู สดชื่นนะครับ โอเค ไวรัสนี้ถ้ามูกที่มันเกาะอยู่แห้งมันตายหมดนะครับ ฉะนั้นโอกาสที่คุณจะติดเชื้อจากการสัมผัสตามลิฟต์ตามรูปิติวที่เขาบอกว่าการสัมผัสต่างๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้สำหรับโรคหวัดนะครับ แต่ว่า มันเป็นไปได้สำหรับโรคทางเดินอาหาร เพราะแบคทีเรียเนี่ยจะอยู่ได้นานมากเลยนะครับ คุณล้างมือสะอาดไปกินอาหารติดเชื้อได้นะครับ และคุณเปื้อนเชื้อไวรัสตาแดงคุณไปขี้ตาข้างก็ติดได้ อันนี้ติดจากที่กดลิฟต์ได้ที่น้ำตาไม่แห้งนะครับขี้ตาติดตาแดงได้ แต่โรคหวัดไม่ได้นะครับ โอกาสที่เกิดติดเชื้อหวัดโดยการสัมผัสเนี่ยยากมาก อันที่สอง การไอจามเนี่ย มันไปได้ไกลไอไปได้2 เมตรนะครับ ถ้าเราอยากดูรูปไปดูรูปใน YouTube มีเยอะแยะเลย ถ้าจามไปได้ถึง5 เมตร ถ้าเขาว่าคุณอยู่ในรัศมีนั้น ถ้าเขาไอจามแรงคุณติดเชื้อได้แน่นอน ฉะนั้น social distancing 1 เมตร หรือ 2 เมตรเนี่ยไม่พอนะฮะ พออะไรคนไข้เป็นหวัดเนี่ยไม่ใช่แค่ไอจามด้วย ฉะนั้น social distancing ก็มีประโยชน์น้อย ที่ดีสุดคือ ใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณไออยู่เหนือลม เช่นไปอยู่ที่ชายทะเลเขาไอ ลมพัดมาติดคุณติดได้นะครับ หรืออยู่หน้าแอร์ แต่ถ้าเป็นละอองเกสรใหญ่ๆนี่มันตกขึ้นหมดที่ไปตามอากาศจะไปได้ไหน คราวนี้การแพร่เชื้อแบบที่ละอองฝอยที่ลอยไปตามอากาศเนี่ยเป็นไปได้ไหม ยากมากในภาวะปกตินะครับ เพราะละอองฝอยนี่มันขนาดเล็กมากๆ ซึ่งจะเกิดเป็นที่เราใช้ ยาพ่นแก้หอบอ่ะจะมีละอองฝอยแบบนั้น หรือไม่ก็ใช้เครื่องหายใจที่มีละอองฝอยประกอบด้วย ซึ่งคุณต้องอยู่ใกล้ๆถึงจะติดเชื้อได้นะครับในห้องที่จำกัดมากๆ ฉะนั้นช่วงที่เป็นโควิดเขาก็ไม่ให้เยี่ยมถูกต้องไหมครับ ละอองฝอย100ไมครอน ไมครอนคือ10กำลังลบ6นะครับ100ไมครอนประมาณแค่ 0.1 มิลลิเมตรหรือ 1 มิลลิเมตรนะครับ ก็มันจะไปติดที่จมูกได้ทำให้เกิดเป็นหวัดคอหูอักเสบส่วนเล็กๆ เช่นไข้หวัดใหญ่โควิด 19 เนี่ย มันก็จะผ่านที่จมูกด้วยแล้วอาจจะลงบางส่วนลงไปในปอดได้ แต่ส่วนใหญ่ติดที่จมูกส่วนใหญ่ว่าช่องมันค่อนข้างแคบนะครับ แต่เป็นไปได้ที่ว่าถ้าคุณรับเชื้อบ่อยๆมันจะลงไปที่ปอดได้ โอเค มาอีกเรื่องหนึ่งสรุปแล้วนะครับว่าการใส่หน้ากากเป็นตัวป้องกันที่ดีที่สุดนะครับ มือไม่ช่วย แต่ป้องกันโรคทางเดินอาหารได้จำไว้ 2. Social distancing ไม่ช่วย คุณต้องใส่หน้ากาก โอเค คราวนี้ก็บอกว่าหน้า ร้อนเชื้อโรคโดนแดดตายหมด จริงไหม ไม่จริง เด็กช่วงหน้าร้อนคือช่วงที่เด็กปิดเทอม พอเปิดเทอมปุ๊บถ้าใครมีลูกหลานเล็กๆจะรู้ว่าเปิดเทอม2 อาทิตย์เนี่ยจะเป็นหวัดเกือบทั้งนั้นเลย นะครับเพราะเด็กเนี่ย ไอจามไม่ใช่ใส่หน้ากากแล้วไม่ค่อยได้ป้องกันกันด้วยเพราะเขาคิดว่าเป็นความเคยชินแล้วครูก็ไม่ค่อยได้ take care มากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ทำให้เพื่อนในห้องติดทั้งห้องเลยจนกว่าเชื้อนั้นมีภูมิต้านทานแล้วเชื้อตรงไหนก็จะติดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดฉะนั้นเด็กที่เข้าอนุบาลหรือป.1 ใหม่ๆเนี่ยจะติดหวัดเกือบทุก2 อาทิตย์นะครับโดยเฉลี่ย คราวนี้พอติดไปที่คนในบ้านแล้วก็จะแพร่เชื้อที่อื่นก็ไป กลับไปยังครอบครัวแล้วก็ไปยังเด็กคนอื่นต่อไปนะครับ ฉันจำไว้ว่าหวัด ที่ไม่ระบาดในหน้าร้อนเนี่ยไม่ใช่เพราะโดนแดดแล้วมันตายนะครับ มันระบาดในช่วงที่เด็กเปิดเรียน แล้วก็คนที่ว่าหน้าหนาว อากาศหนาวมากแบบประเทศที่หนาวๆเนี่ยเชื้อพวกนี้จะตายหมด ไม่จริงนะครับเชื้อนี่อยู่ในร่างกายคน37องศาเป๊ะเลย แล้วมันระบาดไปงั้นไอมาข้างนอกเนี่ยถ้าตกพื้นมันตายอยู่แล้ว แต่การแพร่เชื้อมันโดยการไอจามนะครับ โอเคคราวนี้ถ้าเกิดว่าคนในบ้านคุณเป็นหวัดไม่ว่าจะเป็นโรคหวัดจากอะไรก็ตามนะครับ คุณต้องระวังตัวเองให้ดีคือ ใส่หน้ากากไว้ 100% เมื่อคนในบ้านเป็นหวัดนะครับ แล้วก็เวลาดื่มเวลากินซึ่งไม่ใส่หน้ากากเนี่ย ควรจะแยกจากกัน แล้วก็ถ้าสุถ้านอนสามารถแยกได้ก็ดีถ้านอนไม่ได้ก็แยกกันคนละมุม แต่อย่าให้เขานอนหน้าแอร์นะครับไม่ได้ให้อยู่ห่างๆแอร์หน่อย เราจะได้เย็นๆนะครับ โอเคคราวนี้อีกเรื่องนึงคือ เวลาไอจามเนี่ยถ้าคุณปิดปากจมูกเนี่ยเชื้อจะออกมาน้อยมากไม่ว่าคุณจะใส่หน้ากากหรือไม่ใส่หน้ากากก็ตาม ยิ่งใส่หน้ากากนี้เชื้อยิ่งออกมาน้อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณใส่หน้ากาก ไปช่วยดูแลเขาที่เป็นหวัดเนี่ย เชื้อจะเข้าผ่านด้านข้างของคุณเนี่ยเข้าไปทางหัวใจเนี่ยยากมาก ถ้าเกิดเข้าไปได้นะคุณก็จะโชคดีเพราะเชื้อที่เข้าไปน้อยๆเนี่ยร่างกายจะไม่ สร้างแต่ภูมิต้านทานแต่ไม่เป็นทางเป็นโรค 100% นะครับ คราวนี้ถ้าเป็นหวัดในบ้านหลายๆคนนะครับ ทุกคนที่อยู่ร่วมกันเวลาเจอหน้ากันต้องใส่หน้ากาก ไม่ใช่ว่าโอ๊ยเป็นหวัดเหมือนกันเลยไอจามได้ ไม่ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เชื้อโรคไปในร่างกายเนี่ย มันเข้าไปที่เยื่อบุทางเดินหายใจหลอดลมก็ตาม มันจะ แบ่งตัว แล้วก็เชื้อที่ออกมาใหม่ๆเป็นเชื้อที่แข็งแรงมากเลย พอมันทำให้เซลล์มันแตกมามันจะกระตุ้นเกิดความอยากไออยากจามนะครับ ฉะนั้นเวลาไอเนี่ยเชื้อใหม่ๆสดๆเลยนะครับแข็งแรงมากๆฉะนั้นคุณอยู่ใกล้ๆเขาโดนเขาไอสัก10 ทีเนี่ย คุณอาจจะการรุนแรงมากกว่าเขาก็ได้นะครับเพราะเชื้อที่เข้าไปเยอะมากมาดูตามนี้ เวลาไอเนี่ยเชื้อบางส่วนจะกลับไปติดเชื้อที่เยื่อบุของเราเองส่วนบางส่วนก็จะออกในหลอดลมหรือทางเดินหายใจซึ่งจะกระตุ้นเกิดระคายเคืองให้เรารู้สึกต้องอยากจามหรืออยากไอออกไป ฉะนั้นไข้เป็นหวัดส่วนใหญ่จะมีจามและไอเกือบทั้งนั้นนะครับ คนไข้ตอนช่วงที่โควิดระบาดมากๆอัตราการตายที่สูงเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนในบ้านเดียวกัน เพราะเป็นโควิดเหมือนกันไม่ต้องระวังไม่ใช่ คุณไอใส่เขาเนี่ยโดนใส่10 ทีเนี่ย อาจจะตายเร็วกว่าคนที่เขาเป็นครั้งแรกก็ได้ เพราะเชื้อที่ออกมาเป็นเชื้อที่ใหม่เข้าไปปุ๊บมันจะแบ่งตัวตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวดู แล้วพอมันได้เชื้อมากไปที่ปอดและเสียชีวิตได้ คนในบ้านเป็นไข้หวัดใหญ่สงสัยเป็นไข้หวัดใหญ่ขอตรวจ ถ้าคุณไม่มีไข้นะครับโอกาสที่คุณจะเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ย ยากมากมาก เพราะไข้หวัดใหญ่เป็นเชื้อที่รุนแรงค่อนข้างจะเยอะ ถ้าคุณติดเชื้อหวัดไม่มีไข้การตรวจไข้หวัดใหญ่แทบจะ negative เป็นเกือบ 99% นะครับมีส่วนน้อยที่มี positive ได้แต่ว่าน้อย พวกนี้ก็คือเป็นคนที่ ได้เชื้อมากๆใน 6-8 ชั่วโมงแรก แล้วก็มีภูมิต้านเคยฉีดวัคซีนอะไรมาก่อนก็จะมีการน้อยนิดนึง ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่มีไข้ไม่ต้องตรวจไข้หวัดใหญ่นะครับโอกาสจะเจอยากมากถึงเจอก็ไม่ได้รักษานะครับ โอเคการกินน้ำเสมหะที่เหนียวข้นเนี่ยถ้าคุณกินน้ำเสมหะจะไม่ค่อยข้น ความระคายเคืองอยากไออยากจามก็ลดลงนะครับงั้นคุณต้องทานน้ำให้เยอะ โดยปกติแนะนำให้คนไข้ที่เป็นหวัดกิน2 ลิตรครึ่งถึง3 ลิตรต่อวันนะครับ แต่ว่าคุณผู้หญิงมักจะ ฉี่บ่อยเหลือเกินรำคาญเพราะผู้หญิงอาจจะไม่เหมือนผู้ชายนะครับเข้าน้ำทีก็พิธีเยอะนิดหนึ่ง คราวนี้มาถึงเรื่องหนึ่ง การสูดน้ำมูกการสูดเสลดลงคอ เพื่อจะขากทิ้งและกลืนจะเกิดไซนัสอักเสบหูชั้นกลางอักเสบ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่าเหตุผลคืออะไรนะครับนี่สำคัญมากที่คุณจะต้องเข้าใจให้ดีนะครับ โรคแทรกซ้อนนี้ป้องกันได้ และจะรักษาหายได้ต้องทำตามนี้เท่านั้นนะครับ การล้างจมูก แต่ก่อนเนี่ยเราไม่เคยล้างจมูกนะถ้าคนอายุขนาดนี้ไม่เคยล้าง แต่ตั้งแต่มีการประชุมร่วมกันระหว่างเด็กกับหมอผู้ใหญ่หมอเด็กว่าล้างจมูกทีนี้หมอผู้ใหญ่ก็ล้างจมูกกันหมดเลยครับจริงๆจำเป็นไหม สำหรับผู้ใหญ่หรือคนที่สั่งน้ำมูกเป็นนะครับ ความเป็นที่จะล้างจมูกเนี่ย แทบไม่มีเลยนะครับ แต่คุณอยากล้างเพื่อหลังผ่าตัดใหม่ๆหรือเสมหะในจมูกคุณเหนียวมากคุณล้างได้ แต่ความจำเป็นที่จะล้างไหมมีประโยชน์ไหม มีน้อยคุณกินน้ำ3 ลิตรได้ประโยชน์มากกว่า น้ำเมื่อดูดซึมกระแสเลือดแล้วเนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงจะเริ่มหลั่งที่เซลล์ในจมูก ในไซนัสในต่อมน้ำลายหลอดลม มันจะขับพวกเสมหะให้ไหลลงไปที่คอได้เองนะครับดีกว่ากันเยอะเลย ฉะนั้นขอให้คุณ กินน้ำได้ผลดีกว่าการล้างจมูกมากเลยนะครับแต่ในเด็กที่สั่งน้ำมูกเป็นการล้างจมูกมีประโยชน์นะครับเพราะว่า เด็กสั่งน้ำมูกน้ำมูกก็จะค้างการล้างก็จะช่วยได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่นะครับ จำเป็นต้องได้รับยาต้านไข้หวัดใหญ่ นะกินให้ครบนะครับ ไม่ใช่คนในบ้านเป็นโรคหวัดเหมือนกันแล้วก็แบ่งกันกินแล้วกินไม่ครบ5วัน อย่าทำอย่างนั้นนะครับเพราะถ้าเกิดเชื้อมันรอดตายแล้วเป็นเชื้อที่ดื้อยาเนี่ย คุณจะมี ข้อเสียต่อทั้งสังคมและทั้งประเทศชาติทั้งโลกเลยก็ได้ ฉันต้องกินให้ครบตามที่คุณหมอสั่งไม่ต้องแบ่งคนอื่นนะครับถ้าเขาจะเอาไปหาหมอรับยามาเพิ่มโอเคนะครับ อย่าคิดว่าแล้วต้องพยายามถึงแม้อาการดีขึ้นก็ต้องกินให้ครบนะครับ เพราะหลักการคือเราต้องไม่ให้ไวรัสที่ดื้อยาเนี่ยแพร่กระจายไปในโลก หรือในสังคมนะครับจำเป็นนะครับ ส่วนยาโควิดตอนนี้เนื่องจากโควิดเชื้อที่รุนแรงเนี่ย มันทำให้คนตายไปหมดละ พอคนตายก็ไม่ได้ไปไหนไม่ได้แพร่เชื้อคนอื่นละเชื้อที่ระบาดนี้เป็นเชื้อที่ค่อนข้างจะอ่อนแอลงฉะนั้นจะเห็นว่าคนที่เป็นโควิดระยะหลังๆเนี่ยจะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ละนะครับโอกาสตายน้อยมาก ฉะนั้นจะใช้ในรายที่คนไข้ที่มีโรคประจำตัวเช่นสูงอายุ หรือมีอาการของปอดอักเสบไข้สูงไอมากนะครับหรือผู้ป่วยที่ติดเตียง ฉะนั้นถ้าเกิดมีญาติพี่น้องคนไหนที่เป็น เด็กเล็กหรือคนไข้ติดเตียงเนี่ยอย่าให้คนที่ไอจามไปใกล้ๆ2กลุ่มนี้นะครับเด็กเล็กต่ำกว่า3ขวบเนี่ยเพราะติดเชื้อหวัดเนี่ยอันตราย คนสูงอายุไม่ได้ไปไหนติดเชื้อแล้วไม่ค่อยได้พลิกตัวจะลงปอดได้ง่ายนะครับ เอานี้ถ้าเกิดว่าคุณ เกิน5วัน7วันไปแล้วเนี่ยคุณมีอาการของโรคหวัดอยู่ ไม่ใช่ไวรัสแล้วนะครับถ้ายังเป็นไวรัสอยู่เนี่ยคุณอาจจะการรุนแรงมากๆแล้วตอนนั้นเพราะว่าเราจะแบ่งตัวเกือบ ทั่วไปทั้งปอดเลยนะครับ แต่ว่าที่เราเจอว่าเป็นหวัดไอไม่หายหลังจากที่5-7 วันไปแล้วเนี่ย เป็นเพราะมีการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำเติม เมื่อเรา ติดเชื้อไวรัสไปมาเนี่ยเยื่อบุจะทำลาย ทำให้เชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียเนี่ย ไปเจริญเติบโตซ้ำซ้อนได้ง่ายทำให้มีคนติดเชื้อได้ง่าย สมัยก่อนเนี่ยโรคที่ไอไม่หายเราเคยได้เชื่อ โรคไอ100 วันเคยได้ยินไหมครับ สมัยก่อนมีแต่ปัจจุบันนี้เนื่องจากหมอมีทั่วประเทศแล้วแล้วก็ยาปฏิชีวนะเราดีมากก็ไม่ค่อยเจอละ แต่คนที่ไอไม่หายเนี่ยเกิดจากตัวนี้นะครับ อะทิพิคอลแบคทีเรีย ยาออกเมนตินอะม็อกซิซิลินอะม็อกซิคาร์บ มันจะฆ่าเชื้อที่มีแคปซูลของแบคทีเรียเท่านั้น ฉะนั้นตัวนี้ไม่มีนะครับคุณกินไปศูนย์ไม่มีผลต่อมันเลย ต้องกินยากลุ่มพวกนี้ เชื้อนี้ก็คือไมโคพลาสมานะครับ ยาที่ใช้มีแค่3กลุ่ม ควิโนโลนแมคโครไลด์และก็เตตราไซคลินแต่ว่าเดี๋ยวให้คุณหมอเขาสั่งกันแล้วกันนะครับ คราวนี้ไข้หวัดใหญ่นะครับเป็นโรคที่ตามที่บอกว่าค่อนข้างรุนแรงนะครับแน่นอนว่าคนสูงอายุควรฉีดยาป้องกันไข้วัคซีนก็ป้องกันไข้หวัดใหญ่ทุกปีปีละ1ครั้ง ปัจจุบันภูมิต้านทานมันยังไม่ค่อย last long คือไม่ใช่ต่อเนื่องนานๆเหมือนกับโรคติดเชื้อที่อื่นๆนะครับ ก็ฉีดไปเถอะว่าตอนนี้ก็มี4สายพันธุ์นะครับ 300-400 บาทก็คุ้มนะครับ ที่นี่ถูกมากเลยนะครับถ้าเทียบกับโรงพยาบาลเอกชน900 800 1,000ส่วนโควิดเนี่ยปัจจุบันก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำนะครับเพราะว่ามีแต่ข่าวข้อเสียมัน วัคซีนโควิดก็เดี๋ยวนี้ก็เลย แทบไม่มีคนฉีดเลยนะครับ บางคนก็ไม่กล้าฉีดด้วย เพราะอะไร แต่ก่อนเนี่ยวัคซีนทั่วไปที่เป็นเชื้อตายหรือเชื้อที่เพาะขึ้นมาใหม่เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ตัว mRNA เนี่ยมีปัญหา เพราะเป็นส่วนที่ ขนาดเล็กมาก ถ้ามันฉีดแล้วเข้าไปในร่างกาย ถ้ามันอยู่เฉพาะที่กล้ามเนื้อไม่มีปัญหา จะสร้างภูมิต้านทานคุณได้แต่ถ้ามันหลุดเข้าไปในกระแสเลือดปุ๊บมีปัญหาทันทีเลย เพราะว่าเมื่อเข้าสายเลือดมันจะเข้าไปที่หัวใจ มันจะไปจับกับเนื้อเยื่อที่มันอยู่ภายในได้ทุกส่วนแต่เข้าหัวใจบ่อยที่สุด ฉะนั้นก็จะเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบตามมาได้กับการฉีดวัคซีน mRNA ได้บ่อยที่ทำให้คนตาย ฉะนั้นเวลาที่คุณฉีดถ้าเกิด เปิดได้ฉีดนะครับคุณกดแน่นๆเพื่อไม่ให้มันซึมไปในเส้นเลือดที่มันอาจจะมีการฉีกขาดนิดน้อยได้ ไม่กดแน่นมากนะแน่นแน่นแค่กระชับเฉยๆแล้วก็ไม่นวดด้วยนะครับเพราะ วัคซีนตัวนี้เข้ากระแสเลือดได้